ทักทายสบายดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนค่ะ หลังจากพาพี่พาน้องขึ้นไปเบิ่งอนุสาวรีย์แห่งสันติภาพอยู่เทิงภูเขาเมืองเคลแฮมแล้ว ตอนนี้ก็นั่งเรือกลับมาล่ะค่ะ มานั่งพักกินเบียร์แซ่บๆซะก่อนค่ะพี่น้องก่อนสิไปต่อค่ะ พนักงานอยู่นี่เพิ่นสิแต่งตัวแบบ อันพื้นเมืองเด้อค่ะพี่น้อง สังเกตเบิ่งเพิ่นสิใส่ชุดแบบพื้นเมืองมาเสิร์ฟเบียร์ค่ะ ทางน้องอันนาก็อยากซิมเบียร์ค่ะ
Für,
ก็ได้ซิมแล้วค่ะก็
für Einträge, wenn man wissen muss, was
เมาค่ะพี่น้อง <laughs> ทางคุณแม่ก็แซวผู้บ่าวให้อัน นา
das
Weil ich zu wenig
ค่ะ
ist Bier.
getrunken habe. Und dann, keine Ahnung.
Na, das ist das Bier. Aber das ist nicht schlimm, mach dir keine Sorgen.
หน้า เมาเบียร์
Mach dir
Nee, wieso so nah?
Ich habe ihn gerufen.
Echt?
Ja.
Da kommt er. <laughs> Der Max kommt. Echt? Ist der Max?
<laughs> Alles gut. Okay. <laughs> Unser
Ja, es ist aber normal. Also in Bayern ist normale
Alles gut. Nee, hat auch gut geschmeckt.
Bierkommen ab.
Alles gut.
Perfekt.
Alles gut. Also, wir bezahlen dann hier.
Genau, wir hatten zwei Bier und einmal Cola.
Ja. Ja.
Kannst du noch laufen, Anna?
Ja.
<laughs>
Ich sitze hier so. So schief.
ค่ะหลังจากที่พวกเรานั่งกินบงกินเบียร์เรียบร้อยแล้วก็เดินทางกลับโรงแรมค่ะ แต่ว่าในคลิปที่พวกเจ้าเห็นอยู่ตอนนี้คือเป็นคลิปในอีกมื้อหนึ่งที่พวกเราได้มีโอกาส ได้ไปเที่ยวโรงงานผลิตเบียร์ที่มีชื่อเสียงอีกโรงงานหนึ่งค่ะ ถือว่าเป็นแลนด์มาร์กหรือว่า signature ของทางเมืองเอาเกินแบกค่ะ เอาเกินแบกเนาะ เพราะว่าเป็นโรงงานเบียร์ที่เก่าแก่ค่ะ ตั้งตั้งแต่สมัยคริสตศักราชหนึ่งพันสามร้อยแล้วค่ะพี่น้อง เพิ่นก็ส่งต่อรุ่นต่อรุ่นเนาะ รุ่นต่อรุ่นต่อรุ่นมาก็หลายร้อยปีแล้วค่ะ ซึ่งมันผิดแปลกแหวกแนวไปจากโรงงานเบียร์พิเศษไปกว่าโรงงานเบียร์อื่นๆจั่งใดเนาะ ประวัติล่ะค่ะและยาวนานเนาะตั้งแต่ปู่แต่ย่า แล้วก็รุ่นล่าสุดคือลูกเต้าเหล่าหลานเพิ่นนี่ล่ะค่ะพี่น้อง เพิ่นเป็นคนมักศิลปะ เพิ่นก็เลยสิคิดจั่งใด สิเฮ็ดจั่งใด สิคิดโปรเจกต์ออกมาจั่งใดให้โรงงานเบียร์เพิ่นนี่มีชื่อเสียงแล้วก็อยู่ต่อไปได้เรื่อยเรื่อยค่ะ อันนี้เป็นภาพภายในโรงงานเบียร์แล้วก็ อ่า พวกถังใส่เบียร์ต่างต่าง ของใช้เก่าแก่ต่างต่างที่เพิ่นยังเก็บรักษาไว้เนาะ แม่มาลอนก็แอบถ่ายเพิ่นมาค่ะ อันนี้คือสิบ่เป็นอิหยังดอก เพราะว่าก็เอามาเผยแพร่ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งว่า สมัยแต่กี้เพิ่นใช้รถราเพิ่นจั่งใดนี่ล่ะ คือรถขนต้นหมอกต้นไม้เอามาโรงงานเบียร์ค่ะ ค่ะ แม่มาลอนสิขอเว้าแหน่จักหน่อยว่าโรงงานเบียร์นี่มันพิเศษหม้องใดเนาะ ก็พิเศษตรงที่ว่าเจ้าของโรงงานเบียร์นี่เพิ่นเป็นคนมักศิลปะค่ะ เพิ่นก็เลยติดต่อไปทางพ่อใหญ่ฮุนรัตแวก พ่อใหญ่ฮุนรัตวัสแวกแหม ฮุนรัตวัสแวกนี่เป็น อ่า นักศิลปะประติมากรรมที่มีชื่อเสียงค่ะ ชาวโลกก็สิรู้จักเพิ่นอยู่ แต่ว่าเพิ่นเป็นคนเยอรมันค่ะพี่น้อง ศิลปะของเพิ่นก็สิเป็นประติมากรรมแบบการก่อสร้างที่แบบว่าแฟนตาซีแหน่จักหน่อยนะค่ะ เป็นเอกลักษณ์ค่ะ เป็นเอกลักษณ์ แล้วก็เจ้าของโรงงานเบียร์นี่เพิ่นก็เป็นคนมักศิลปะอยู่แล้ว เพิ่นก็เลยได้ความคิดไอเดียขึ้นมาว่าสิให้ อ่า พ่อใหญ่ฮุนรัตวัสแวกเนี่ยมาสร้างอิหยังก็ได้ที่มันจะกลายเป็นแลนด์มาร์กหรือว่าซิกเนเจอร์ให้ทางโรงงานเบียร์ได้ เพิ่นก็เลยหลังจากพูดคุยกันแล้ว เพิ่นก็เลยตัดสินใจมาเฮ็ดให้เป็นโปรเจกต์สุดท้ายก่อนเลาสิตายค่ะ เฮ็ดโปรเจกต์นี้แล้วแล้วเลาบ่ทันได้มาเบิ่งซ้ำค่ะพี่น้อง เลาก็ตายค่ะ พ่อใหญ่ฮุนรัตวัสแวกเนาะ ก็เลยกลายเป็นที่มาว่าเป็นหยังคันมาเที่ยวทางพี้แล้วทางเมืองเอาเกินสแบก มุนเชินต้องมาเบิ่งค่ะ นักท่องเที่ยวมาหลั่งไหลเข้ามาค่ะพี่น้อง เพราะว่าอยู่ใกล้ใกล้กัน มันก็มีหม้องท่องเที่ยวอีกที่อยู่ใกล้ใกล้กัน สมมุติว่ามานั่งกินเบียร์แล้วแล้วไปต่อก็บ่ไกลจากนี้ก็มีหม้องท่องเที่ยวอีกค่ะพี่น้อง เป็นหม้องเป็นหม้องไป มันก็เลยพาดกันไปเบิดนะค่ะ แล้วเบียร์อยู่หม้องนี้ก็แซ่บอีหลีค่ะพี่น้อง กินเบียร์กับเพรสเซอร์เนาะ ก็แซ่บค่ะ มันเป็นคนทางพี้เพิ่นมักกินเบียร์กับขนมปังนี่ล่ะ อันเป็นขนมปังค่ะพี่น้อง เค็มเค็มบ่หวานเดะค่ะ มันก็แซ่บค่ะ ได้บรรยากาศ เพราะว่าอยู่ใต้ตึกสูงสูงที่หมู่เจ้าเห็นว่างหั้นมันเป็นตึกแฟนตาซีแม่นบ่ที่พ่อใหญ่ฮุนรัตวัสแวกนี่มาสร้างมาก่อให้ค่ะ เพิ่นออกแบบเพิ่นเฮ็ดมาให้
Ja.
<coughs> แล้วก็เฮ็ดเป็นลานเบียร์ นักท่องเที่ยวที่มาจากหลายหม้องหลายบ่อนเพิ่นก็สิมานั่งกินเบียร์อยู่นี่มีอาหารการกินให้ครบเบิดซุอย่างแล้วก็ มาเยี่ยมชมผลิตภัณฑ์ อันของของอ่าพ่อใหญ่ฮุนลัดวัสแวกนี่ล่ะค่ะพี่น้อง เพราะว่าเจ้าของเบียร์เพิ่นก็ซื้อลิขสิทธิ์เลามาเลยเดะ รูปภาพอิหยังต่างต่างจั่งซี้เพิ่นก็มีร้านค้าที่แรกแรกที่แม่มาลอนถ่ายให้เบิ่งสีน้ำเงินน่ะค่ะพี่น้อง ด้านในก็สิเป็นพิพิธภัณฑ์ของเพิ่น สามารถซื้อของซื้อของที่ระลึก ซื้อรูปภาพจากนักประติมากรรมคนนี้ได้ค่ะ เพราะว่าเพิ่นซื้อลิขสิทธิ์มาแล้วก็สิเป็นภาพที่เพิ่นเฮ็ดผลิตออกมาปริ้นออกมาขายได้เรื่อยเรื่อยล่ะค่ะพี่น้องบ่แม่น original ค่ะ original ก็จะเป็นภาพเหมือนแล้วก็ที่มีลายเซ็นของเพิ่นไปจั่งซี้นะค่ะ ราคาก็ประเมินบ่ได้ค่ะ ถ้าเป็นของจริง ถ้าเป็นก๊อบปี้นี่ อย่างถูกถูกก็ร้อยยูโรค่ะพี่น้อง รูปน้อยรูปใหญ่แล้วแต่ค่ะ บางอันบาง บางชิ้นบางอันก็เป็นของใช้ของสอยไปจั่งซี้นะ ก็สิเอา signature หรือว่า อ่า เอกลักษณ์ของเพิ่นน่ะ มาผลิตใส่กับสินค้าที่ระลึกค่ะ เพื่อจะขายให้นักท่องเที่ยว นอกจากสิได้ขายเบียร์แล้วพ่อใหญ่เจ้าของคนโรงงานเบียร์นี่เพิ่นฉลาดเดะค่ะพี่น้อง นอกจากสิได้ขายเบียร์แล้ว การที่ลูกค้าเพิ่นมาเยี่ยมชมโรงงานเบียร์ เพิ่นก็ต้องเสียค่าเข้าไปเบิ่งเดะค่ะพี่น้อง พวกข้อยก็ต้องเสียค่าจ้างเข้าไปเบิ่งในโรงงานเบียร์เพิ่น ออกจากโรงงานเบียร์แล้วก็ส่งต่อไปตึกสูงสูงที่เพิ่นก่อสร้างขึ้นน่ะ สูงประมาณเกือบเจ็ดสิบเมตรบ่หรือเท่าใดนี่ล่ะแม่จำมามาลอนจำบ่ได้มันเป็นตึกค่ะย่างวนขึ้นไปเรื่อยเรื่อย ก็สวยงามค่ะเพิ่นเฮ็ดไว้มันเป็นตึกแฟนตาซีเนาะ ย่างเรียบร้อยแล้วก็ลงมากินเบียร์ค่ะก็ขายเบียร์ขายน้ำขายเครื่องดื่มขายอาหารได้อีกค่ะ และนอกจากนี้ก็สร้างชื่อเสียงให้โรงงานเพิ่นแล้วก็สามารถที่จะส่งเบียร์ไปขายได้ทั่วโลกทั่วประเทศค่ะพี่น้อง อันนี้คือความคิดของ นัก นักธุรกิจเนาะที่เพิ่นมีความคิดผิดแปลกแหวกแนวออกไปเบียร์ของเพิ่นก็เลยมีชื่อเสียงในละแวกนั้นนำแล้วก็ชื่อเสียงในเยอรมันนำค่ะพี่น้อง ถ้าผู้ใดได้กายไปกายมาทางพู้นก็อย่าลืมไปแวะไปซิมเบิ่งเด้อค่ะเด้อเนาะค่ะสำหรับในคลิปนี้ก็สิเป็นคลิปสุดท้ายแล้วค่ะพี่น้องที่ได้พาลูกพาเต้า ไปเที่ยวช่วงอ่าซัมเมอร์ค่ะ ซึ่งก็ใช้เวลาโดนเติบค่ะสั่วแม่มาลอนสิลงคลิปได้เบิดซุอันซุบ่อนค่ะก็บ่ว่ากันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ หลังจาก เสร็จกิจกรรมแล้วแล้วพวกเราก็มาแวะค่ะพี่น้องหม้องนี้มันเป็นสวนต้นฮอปเฟินค่ะ เพิ่นเอาไว้ไปเฮ็ดเบียร์ค่ะแม่มาลอนสงสัยว่ามันคือต้นอิหยังพ่อใหญ่ก็เลยพาจอดรถเบิ่งค่ะ เบิ่งไกลๆเลยค่ะพี่น้อง เบิ่งไกลๆเลย อันนี้คือดอกฮอปเฟินค่ะ เป็นต้นไม้ เป็นดอก เอ่อ ไม้เครือ
Geht hier,
ค่ะพี่น้องมันสิ
muss auf Toilette gehen.
พันขึ้นไปสูงสูง แล้วเพิ่นก็สิ เอาสายนี่
Dann kannst du fischen dazwischen gehen.
ละโยงระยางเฮ็ดเป็นแถวไประเบียบเรียบร้อยดีดี
Ist Platz genug.
สูงยาวสุดลูกหูลูกตาค่ะพี่น้อง ก็เอามันได้เวลาเก็บเกี่ยวเพิ่นก็สิขับรถไถนี่ล่ะเกี่ยวมัน แล้วก็มันสิหลุด ลงไปค่ะ จักเพิ่นเฮ็ดแนวใดดอกแม่มาลอนเห็นไกลไกลถ่ายคลิปบ่ทันค่ะ อยากให้พี่ให้น้องได้เห็นนำอยู่ แต่ว่าบ่ทันค่ะ อันนี้ล่ะสะออนค่ะ แล้วก็สูงนำเดะค่ะพี่น้องบ่แม่นต่ำต่ำเดะ เพิ่น เพิ่นมัดมันขึ้นไป อั่น ตึงเชือกค่ะพี่น้อง ให้มันยาวยาวออกไปแล้วเพิ่นก็เฮ็ดเป็นระโยงระยางอิหยังของเพิ่นนี่ล่ะค่ะพี่น้อง เฮ็ดดีดีค่ะ เพิ่นเอิ้นว่าต้น Hopfen เนาะ เอาไปไว้เฮ็ดเบียร์ แต่กี้แต่ก่อนแม่มาลอนก็บ่เคยรู้ดอกค่ะ เพิ่งจะรู้นี่ล่ะว่าเพิ่นเอาไปเฮ็ดเบียร์ เอามาบีมาดมเบิ่งมันก็บ่มีกอกมีกลิ่นดอกค่ะ กลิ่นก็บ่มี มันรสชาตินี่บ่ได้หยำเบิ่งค่ะ ย้านตาย
Der Lidl, ja.
บีเบิ่งซื่อ ซื่อค่ะพี่น้อง
Okay, dann schauen wir mal Lidl.
มันบ่มีกลิ่นค่ะ
Lidl, ähm, Abendskleid.
ค่ะ สำหรับทริปนี้ คลิปนี้แม่มาลอนก็ต้องขอฝากพี่ต้อนน้องไว้เพียงส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ ก็ให้พี่น้องอยู่ดีสำบายเบิดซุผู้ซุคนค่ะ พวกเราก็ไปเที่ยวไปเห็นหลายหม้องหลายบ่อนค่ะพี่น้อง อั่น อันนี้ก็เป็นโรงแรมที่พักค่ะ โอ๊ย เว้าบ่ทันได้จบก็สิลงคลิปล่ะ เป็นโรงแรมที่พักค่ะ โรงแรมที่พักนี่อยู่ใกล้กับบ่อน้ำพุร้อนค่ะ บ่อน้ำพุร้อน <coughs> ติดกับโรงแรมเลยค่ะพี่น้อง มีซาวนอกซาวนา มีสระว่ายน้ำ มีน้ำพุร้อนให้แช่น้ำแร่ อาบน้ำแร่ แช่น้ำนมไปหม้องหั้นได้เบิดค่ะ แต่ว่าก็ต้องจ่ายเงินเอ็กตร้าเข้าไปเดะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศในการกินข้าวแลงอยู่ในโรงแรมนี่ล่ะค่ะ ก็ให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาอีหลีแล้วเดะบาดนี้ อันนี้คือการช่วงเดินทางกลับค่ะ หลังจากไปอาบน้ำแร่แช่น้ำนมแล้วก็พากันเดินทางกลับตอนยามมื้อแลงฮอดบ้านสามทุ่มสี่ทุ่มค่ะ เดินทางตลอดปลอดภัยอยู่ค่ะ ก็ถือว่าการไปเที่ยวเทื่อนี้ไปหลายหม้องหลายบ่อนค่ะ <coughs> ได้ประสบการณ์ชีวิตค่ะพี่น้อง ก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณผู้นำทีมงานของเราคือพ่อใหญ่เนาะ เพิ่นพาไปพาม่วนพากินพาอยู่ค่ะ ไปเบิดซุอันซุแนวค่ะ สำหรับคลิปนี้ทริปนี้ก็ขอต้องขอฝากพี่ต้อนน้องไว้เพียงส่ำนี้ล่ะค่ะ อยู่ดีสำบายเบิดซุผู้ซุคนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ รักกันแพงกันค่ะ ขอบคุณหลายหลายค่ะ สวัสดีค่ะ